Happy birthday to
อ่าขอบมุก
กลางเว้นเลยเนาะ
you
ขอบใจทางน้องๆหลายๆเด้อ
อ้าวเนาะ
กลางป่ากลางดงเนาะ
คอพี่คอ
ผูกโอ
โอ้ผูก้แขนผูกแขน
ยเนาะแขนก็พอแล้วเนาะ
อ้าว
อ่า
มามามาเด้อไปผูกแขนหมูมีเอาเอาปอช้าพี่น้องไปผูกแขน
โอ้
โอ้ อยู่ในป่านี่หลงก็มีเค้กนี่พี่น้องเอ้ย
โพดโพ
อ๋อฮะ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะ <laughs> พี่น้องเฮ้ยกันเบิดจะคู่จะคนพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้บาทนี่
พ่ออยู่ป่าอยู่ลงมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าเห็นเค้กนี่ก็มาย้อนวันเกิดพี่น้องเนาะ ให้ทางเบาจันทร์พี่น้องเอ้ยพอดีมีทางอาณา
อื ม
ทางพี่ปานี่กับเมเวียงคำ อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยให้บ่เชียงมาเซอร์ไพรส์ทางเบาจันทร์
โดย
อ่าก็เลยจะมาย้อนหลังพี่น้องเนาะอยู่สถานที่
ย้อนหลังวันเกิดให้
ใส่นอกบ้านอยู่บ้านน้องอึ้งพี่น้องเอ้ย
โดย
น้องอึ้งคือเก่าเนี่ยเนาะดีแต่ว่าผ้าผลบ่ตกเนาะ ผู้เพิ่นกำลังอันนามุงหญ้าหลังคากระต๊อบน้อยทำใจเราอยู่
โดย
เป็นจังไดเนาะแล้วล่ะบ่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเนาะไป Happy Birthday นำกันพี่น้องเอ้ย
ไปเลยบ่ มา เฮ้ย
ให้บ่ดีเป็นมือกล้องให้
เอาจี้เอาจี้ใส่เครื่องรถนะ
เอาใส่กระต๊อบโนดเนาะ
โดยโดยโดยขยะรถ
อืม ใส่ได้บาทนี่ ใส่เนาะบาทนี่
<laughs> ชูอยู่
ฮะ
เฮ้ยยังอ่ะ
ขออนุญาตเด้อบ่จันเด้อ
เอ้า
มีเซอร์ไพรส์เด้อมื้อนี้เด้อ
มาทางไหนอีกกันนะพี่น้อง
เอาเฮ็ดจังไดซะ มามาลงมาก่อน วางมือวางเท้าก่อน เนาะ
โดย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 
สบายดีเด้อสบาย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเออเออ
ดี
<laughs> เอาแล้วลูกก็มาพอดีแล้วมามาล่ะลงมาพี่ ลงมามาห้องเพ้ลงน้ำกันลงมา
โอ ได้กิน
ลงมาก่อนโอ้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  ว้าวอ่ะชาวบ่เสียงเนาะ
โอ้ยสบายดีสบายดีเด้อเนาะอ่า
อืม มามามา
มามามา
อ่ะหนึ่ง
สอง
สองสาม Happy birthday to you
มามามา
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อ่าขอบมุก
กลางเว้นเลยเนาะ
you
ขอบใจทางน้องๆหลายๆเด้
อ้าวเนาะ
อเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย
เป่าเป่า ให้นุ้ย
โดย
เอา
เป่าอ่ะ
อ่ะสำหรับทาง
อธิษฐานก่อนเนาะ
เค้กนี่ก็เป็นของทาง อ่าเอ้ยปานี่กับเมเวียงคำเด้อเนาะอ่ะให้ทางบจันอธิษฐานก่อน
อ่าเนาะ
อืมโดย
อ่าขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะและแม่อ่าที่อ่าเอาเค้กวันเกิดมาเป่าย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะอ่าเมื่อคืนนี้ก็เป่าไปแล้วอัน
โดยย้อนหลัง
เอ่อเมื่อคืนนี้เนาะ
โดย
อืมนี่พี่น้อง
บอลี่เป็นคนเลือกมาให้เอง
สีสันเนาะ ทางโมดี
อ๋อเป็นเค้ก
ให้นำ
อ่าอหย่างก่อคนอื่น
โมเมนโอวัลตินบอกคือโอวัลติน
ช็อกโกแลต อื
เออบาทดิ
มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย อ่ะบาทนี้ก็เหลืออีกชุดท้ายท้ายสุดบาทนี่พี่น้องเอ้ยบ่
ห่วย
นี่บาน
มีไพ่ผูกแขนได้บ่จัน
อ่าโดยโดยโดย
เอาเป็นรางวัล นี่เลยเนาะ
โอ้มัดใหญ่แท้นี่
อืม
เพราะเพื่อจนชัดนี่
โดย
<laughs> นี่อ่าเป็นเงินสดเนาะ
โด
เงินสด
ทางแม่
ย
เลยสดๆเลย
เอ่อทางพี่เพิ่นฝากมาให้ ผู้เสียงเป็นสะพานบุญให้เนื่องในวันเกิดของทางบ่จัน
บ่เชียงอยากได้หยังไข่
โดย
เลย
แขนบ่
ให้ผูกแขนเออเนาะมามาบ่จันไอ้บ่บ่ตูน
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังมันมันรุดใบหนึ่ง อ้าว
แขน
อ่าถูกพี่น้องเลย
เดี๋ยวนี้นะอยู่กลางป่ากลางดงเนาะ
คอพี่คอ
โดย ผูกโอ
โอ้ผูก้แขนผูกแขน
ยเนาะแขนก็พอแล้วเนาะอ่า
อ้าว มามามาเด้อไปผูกแขนบ่มีเอาเอาปอช้าพี่น้องไปผูกแขน
เป็นบ่อยากกินเค้กตัว
โอ
แต่นี่ปอ้จะชดรอดเด้อนี่เนาะยังเขียวอยู่
โดย
สุไปฉีกมาตุ่ม
เอ้ยอ่าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อทางบ่จันและทางทีมงานเฮานี่แหละเนาะ
โคตรโพ
โอ้แหง
โดย
เดินทางก็ให้มันให้ยืนอ่าเป็นก้อนอยู่นี่แหละ
มันเงินละบาด
หล่นไม่กลัวจักใบเนาะ
พี่น้องเอ้ย เอออ่ะเป็น
โดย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 เอาขอบขอบใจหลายๆเนาะ
เดี๋ยวค่อยใช้เก๊ะก็ได้เด้อ
ขอบใจทางมาบุญพี่น้องไงไปเอาปอมาผูกเมื่อกี้นี่เนาะดีเราบ่เอาเสื้อขาวพี่น้องไง
นั่นแหละยังว่าอยู่
บ่มันก็ทันทัน
เออโดยโดยเอาอันน้องๆเนาะไปอัน
ไปบ้านนี้
พาปันกันกินเนาะ
พากันกินตอนกินเด้อ
อืม ให้น้องอึ้งจับละเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิตกจับดีๆเด้อ
ไปตัดเด้อไปตัดเด้อ จับดีๆ
จับดีๆเด้อ
โอเค
เออ
ยายปันกันเด้อ
ไปบ้านนี้เดี๋ยวไปเชียงสิเข้าไปเบิ่งเด้อจัก
อืมโดย ขอ
อ๋อยิ้ม
หน่อยเด้อ
มขอบใจหลายๆพี่น้องไงเนาะ
เปื่อยๆเลย เพิ่น
อ่ะ
เลย
ฮะก็ถือว่าเนาะ
โดยกะขอ
วันเกิดย้อนหลัง
ขอมขอบใจเอ้ยปานี่และแม่เวียงคำหลายๆเด้อเนาะที่อ่า เซอร์ไพรส์วันเกิดบ่าวจันย้อนหลังอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย
เลย
โดยหมุนมาแต่ป่าโห
เนาะมื้อนี้ก็สุด สุดแสนเซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยครับทางเอ้ยเพิ่นเนาะไปก็มอบเงินจำนวนหนึงเนาะ
โดยอ่าเป็นจำนวนกะ
อ่า
หนึ่งล้านหกแสนกิ
โดย
โดย
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
เสื้อไผ่
อ่าก็ขอให้เอื้อยและแม่เนาะจงอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขกายสบายใจเนาะเอื้อยปรารถนาสิ่งใดเนาะแม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา รับให้แม่ได้เงินหมื่นเนาะตื่นให้แม่ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้ออ่าแม่กับเอื้อยให้มาสำนี้เนาะก็ขอให้ไหลคืนหาเอื้อยและแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะสุขกายสบายใจยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อเนาะตลอดปีตลอดไปโดย ขอบใจ
โดยสาธุเนาะ
<laughs> โดยโดยฮะพี่พี่น้องเอ้ย
ไปบัดนี้พี่น้องถือว่า เป็นบรรยากาศอยู่ป่าเลยเนาะ
<laughs> โดย
พอดีมาเจอกันอยู่พี่
ฝนก็กำลังสิมาพี่น้องเอ้ย
โดยหุ่มมาเลยเนาะ
เนาะ อืมโดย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  <laughs> เมื่อวานนี้ก็อ่าส่วนเงินที่ อ่าเอื้อยฝากมาให้รอบก่อนเนาะก็บ่าวจันก็เอาไปแจก อ่าน้ำหวานกับข้าวจี้น้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ถือว่าทั่วหน้า
โอ้ของหวาน
ทั่วกันรัดตั้งลานลอยเลยเมื่อวานนี้เนาะ
ในอยู่ในกิน
แม่นอ่าแบบในบ้านเฮานั่นแหละ
โมเมนด้านตั้งพื้นบ่ด้านลอย
บ่ตั้งลานลอยรัด
ลานลอย
อ่ารัดรถไถรถยางกายมากแม่นแจกเลยเมื่อวานนี้เนาะ
ด้านลอยเลย
เนาะคือว่าลานลอยบ่จันเป็นได้ได
โมเมน โมเมนด้านตั้งพื้นเด้
จากแล้วได้ยินทางฝั่งไทยเพิ่นพาเอิ้นเชื่อ
ลานลอยเขาก็งงอยู่แล้วว่าเอ้า
ด่าน ด่าน
ลานลอยตั้งลานแบบว่า
ลานลอย
บ่แม่นด่านตั้งพื้นบ่
ตั้งลานแบบว่าเฮา บ่มีกำหนดนะเนาะเฮาอยากมามื้อใดก็
เอ อ
อ่าตั้งเลยนะพี่น้องเอ้ยตั้งลัดลัดแบบว่ากระทันหันเนาะ
เด ทันหัน
<laughs> เอิ้นลานลอย
มวยลานจราจรเนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs> โดยขอบใจทั้งบ่เสียงหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ขอบใจขอบใจโอ้โดยกะสิสืบต่อเฮ็ดตัวนี้ให้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผลก็สิมา
โอ้โดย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 อ่ะเนาะอยู่ดีมีแห้งทางบ่จันอีกรอบหนึงเนาะ คืนนี้ก็ อืม
ต่อได้ไวๆได้
แล้วเนาะ
โดยโดย
ตอบ
อ่า
ไปซะ
เจ้าน่ะ
แม่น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 เอา
เดี๋ยวชมบรรยากาศทางบ่จัน
โดย
มุงหญ้าคาบาดนี่เบิ่งนำ
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยโดย
โดยโดยโดย
กันจักเด็กจักหน่อยเนาะ
โดยโดยเอาเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะสบายดี
โดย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 นะ อืม
โดย
มาบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งทางบ่จันเฮาเพิ่นอันนี้ไปเบิ่งทางเค้กทางน้องๆเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ ป๊าโถ่ เอาบรรยากาศแบบ อยู่กลางป่ากลางลงเลยมื้อนี้พี่น้องย้อนหลังทั้งบ่จันเนาะวันเกิด อ่าเท่าไหร่เนาะอายุเพิ่นพี่น้องบ่เสียงลืมเด้อพี่น้องเนาะป้าเป็นนี่ใดเค้กเฮาเนาะทางน้องๆสบายดีแล้วบ่กินนี่น่ะ
สบายดี
เออป้าใส่อัน ถ้วยด้วยอันนี้เนาะ โอ้น้องเอิงเนาะป้าโธ่เป็นนี่ได้
มาได้ไหม
ฮะ แซ่บอยู่บ่เป็นนี่ได้รสชาติ หวาน แซ่บอร่อย
มาได้ไหมว่าคือบ่จันมา
<laughs> อืม <laughs>
เค้กเราที่ซื้อมาก็เลยเออเค้กบ่าวเชียงซื้อมาก็เลยเหมือนกันนะ
เออ <laughs> เป็นเค้กวันเกิดย้อนหลังวันจันทร์ ใช้อันทางน้องนุ่ยเด้อยู่ใช้ แม่นบ่ ฮัลโหล อ๋อได้กินเค้กมื้อนี้เนาะ
โดย
ป้าโธ่
ใจเด้อจิว้าไปสนใจเลยสองสามมือเลยเหรอ้
โอ ให้พ่อน้อยในเด้อหาเด้อ
เฮ้ย
แม่งพ่อน้อยน้ำใช้พ่อน้อยอยู่ใช้
จักคนไปใจเลย
อืมอยู่ใช้ <laughs>
เผาเพิ่นบ่กินเผาเพิ่นบ่กินเค้กไป
เออ ใช้เป็นนี่ได้รสชาติบอกว่าเสียงแน่
แซ่บออกกันไหม
อ
แซ่บหืวาน
ม อืม ใช้อัน บ่วงมีอยู่เนาะลืมเขาเอามาให้กินนี่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เอามีดจะปาดปาด
ไปเอาบ่วงก่อนแป๊บนึงเด้อ
เฮ้ย
มาพี่น้อยลืมเอาอันนามีดมาให้เพิ่น ให้ทางน้องๆบ่เป็นอย่างเนาะเบิดได้เนาะ อ่ะน้องอึงเอาไว้ปาด อาจารย์ห้อง ได้บ่ อืมอ่ะน้องนุ้ย อ่ะจานละ นี่บ่วงเด้อจะใส่มือไว้กินนี่นะ อืมเอาบ่วงตักเอาเด้อ อืม อ่ะ
เป็นขึ้นเลย
อืม ลองกันได้ เนาะฮะ <laughs> เฮ้ยยายบุกินเค้ก อ้าว กินแล้วคอแหบ
เอาอุ้มแม่นี่
<laughs>
น้องติดเลย
อ้าวเนาะ
อืมน้าไปตักจะถ่ายให้เบิ่ง
เอาบ่วงได้ตักเด้อ
น้าไปตักจะถ่ายให้เบิ่งไง
อืม
ขอบใจเด้อ
<laughs> นะบัดนี้พี่น้อย กลับมาทางวัดจันทร์ก่อนบัดนี้เนาะ อืม อ้าวพี่น้อย <laughs> แล้วเข้ากันดีเนาะดีเนาะ กับกระต๊อบน้อยอูนอนนี่
บัตรนี่บ่เตียงไง
กับบรรยากาศนี่ อ๋อ
อย่าบ่พอ
หญ้าบ่พอ
คุณนะ
เอามัน ไปดื้อคอกแว่เราพอได้มาบัดนี้เนาะ อืม อืม
ได้
เอาบ่แล้วซ้ำบ่บ่จัน
เอาทำไมเนี่ย
น้องอึ้งหญ้าน้องอึ้ง
ยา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 
เพิ่นกำลังกินเค้กอยู่
เบรกเบรกช่วยกันนะลุงเพิ่ม
เอายาไว้อย่างเงี้ย
เหลืออีกประมาณสองสามส่วนนะเนาะ
สิบทันแล้วดิ
เอาขี่รถไปเลยบ่วุ่นไปเอาแก้หญ้า
ไปเลยไปเลย
รอมึงเยอะๆล่ะ
ไปมาแล้ว
เอ็ด เอาแล้วแบบนี้
มันมันต้องใช้ทางไม่ตายหรอว่า
มีแต่ขุมใช่มึงในทางตะหน้านี่ โอ้ฝนมาเด้อเด้อเก็บเด้อสายฟืนสายไฟ
เบิ่งเด้อหัวตาย
อืมปลั๊กฟืนปลั๊กไฟเฮ้ยมาบูนนะ
บ่ไป
โอ้ยสิเป็นพ่อค้าได้อยู่บ่อันนี้ เออคืออยู่ โอ้ เอาไปแก้หญ้ามาเอาหญ้ามาเพิ่มอีก <laughs> หญ้ามาเพิ่มอีก
เว้ยมันบ่ไปว่ะ
เอา อย่าแล้ว โอ้ โอ้ย มือนี้เนาะ เอาคนไปเอาหญ้า เนาะ ช่วยกันเนาะ สบายดีเด้อทางช่างเนาะพี่น้องเอ้ย กำลังเก็บสายไฟพาฝนมาเลยเนาะ
ปีนห้องเกือบ
จะเห็นยังไง
เกือบ บ่เคยครับบ่ได้เป็นง่ายเลย
อืมโอ้
ยากอยู่แล้วนี่นะ แต่มาสมมติหัวของเลย เนาะ
เนาะ จริงนั่นเลย
อ๋อมันเรื่องง่ายเลยนี่นะ เต็มแล้วบ่ พ่อได้บุญเด้
เอาใส่เบอร์เลยเนาะบุญ
ฮะ
ยันบ่พอเลย ยังลายอยู่ได้ อืม
มามามา
อืม
หญ้ามัน ถึงน้ำเนาะมันเน่า
อืมเด็กเปียก
ตึกเน่าเลย
อืม
เน่า มามา เข้าไปได้
อีกน้อยหนึ่งบ่
บ่น้ำมันสิเบิดแม่นยัง แค่น้อยเดียวนึงนะ
<laughs> เลยน้อยหนึ่งกับแม่นจบเลยป่ะนี่ เสร็จสิ้นภารกิจทางบ่จัน มื้ออื่นกับแม่นแต่ว่าเอา หาโต๊ะมานั่งว่างเลย
โอเคนะ ฮะ
อยากเปียกเนาะ
มาแล้ว พอแล้วมั้ง พอแล้ว
พอก่อนเนาะไป
มามา
เอาอีกบ่
แต้มกันเลย
แถมเนาะ เอาเฮ็ด ฟ้าลมมาแล้วบานนี่ คอยเด้อบ่บุญเด้อ
เฮ้ยละมั้งเนี่ย มาเบิด ระวังระวังอันนี้เด้อน้อย
อืม
ปูลายเด้อ เอามันง่าย มาป้าไปสิไปน้ำไฟนี่
<laughs> บ่รถไปรถเจ้า <laughs> คอยเด้อ
มันสิไปได้บ่สิบืนได้บ่
<laughs> เอิด เอิด โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ เออโอ้เรียบร้อย
เหียชายเหียชายมา ไว้เย็นไว้คนมาแล้วนี่ มาบ่ได้ ได้เนาะ มันนักขอนนะ
เฮียชาเฮียชายบ่
จึงโลงจึงเลงเนาะ
อยากเปียกเนาะตัวนี้
พอบ่ฟ้าบ่
อืม
ปูได้ระวังปูเด้อนี่เด้อ ปูได้นะ
มันมีตะปูบ่
มีปูได้ ปูอยู่ในพายหญ้า
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นไอ้ คอกไก่ตะกอม
อ๋อยังมีแผลเก่าอยู่นี่เนาะ
มีแผลเก่า
เล็มครับโอ้ ลายดินี่ เออเนาะ
บ่จักสั่นฟ้าวบ่จักสั่นย่านตกพี่น้องเลยเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มือขากระชันเนาะปนกระชิมาบ่
ฝนก็มาแหละ
สั่นทั้งฟ้าวสั่นทั้งย่านตกเนาะ
<laughs> ฮะ
มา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 นี่มามา
ฮะเนาะ
เฮ้ย โอ้
โอ้เราเข่าจ่อโพดเนาะ โอ้โอ้
ตัวนี้บ่ได้ตัวนี้
โอ้
ได้บ่ ต่อบ่ได้บ่
ออกไปก่อนเนาะ
มามา เพื่อ
<laughs> ใช่เสียงเด้
เพื่ออะไรอ่ะ อ่ะอาจารย์โอ้ โอ้
เอ็ด
โอ้ เพื่อยังวะมีแต่ปูน้ำได้อาจารย์เนี่ย
อ๋อเกือบกับปิ้นท้องดีแล้วกินนี่นะ
เจ้าเฮ็ดไป
เนาะเฮ็ด
บ่
บ่นะ
ได้เจ้า
เขาบ่เคยครับบ่เชื่อลองมึงรถ
ในนอนนี่แล้วข่อยเคยขับอยู่แบบนี้แล้วข่อยกัน
อ๋อ มันมันสิงูไปอย่างเดียวนะ
อืมมันหักไปอย่างเดียวแล้วแหละ
ปิ้นท้องเลยนี่ท่วมหัวตัวเองเลยนี่นะ
มันงัดเด้ พอดีเคยขับอยู่บ้าน
เคยเทื่อนึงเข้าแตกเขาย่าเลย
<laughs> เข้าแตก
เข้าแบบว่าแท็กซี่อะไรนะน้ำหนักข้างเดียวได้เขาละเอียงไปน้ำมันชีเลยนะ จริงๆเขาต้องครึ่งมาฝั่งนี้อย่างเดียวเนาะ
อืม
แม่น
มันงัดเนาะ
ดันมางัดมาฝั่งนี้
มันสิว่ากัน
เฮาบัดไปอันนั้นเด้
อืม
มาแล้วบัดนี้
โอ้มันแพ้ได้บ่นี่เนาะ
มามา
บางพักหนึ่งบัดฮ้อนเอ้า
โดยข่อยมาเนี่ยฝนตกตลอด
ตกตลอดเนาะมากับพ้นเจ้าใช่ <laughs> มากับผ้ากับพ้นนี่เนาะนี่
ม่วงล้นเลยเด้อพี่น้องเด้อมา
ระวังเด้อม่วงหล่นใช่เด้อ
อ่าน
ลมมาแห้งเลย
ใส่
<laughs> มันกระบกเนาะ
เอาบจัน
โอ้ไกลแล้วไกลแล้วเอาชูชูชู
โอ้
อ่าเร็วเร็วเร็ว
เอ็ด
โอ้ เพื่อ น้องเพื่อ
ทำเงาเสาเนาะ
ไปไว้ไปไว้
ชำเนียวเสาขึ้นเฮือน
ไม่อยากเชื่อว่าจันนะเฮ็ดคือดีเด้
โอ้เมื่อก่อนข่อยมุงเถียงหน้าข่อยที่บอกบ่
บ่
โอ้
บ่นะเจ้าน่ะเคยได้ยินข่าวไม่จะจุดเถียงนะ
มีแต่ทำลายบ่
เออจะทำลาย
เป็นนึง โอ้เฝ้าเพียงเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหมือตัวเองเนาะ
ไข่แตกแล้วอาจารย์ เบิ่งเจ้านางหัวเสานะ
โอ้อ่ะเอ็ด
ระวังนะปิวเลยลมแห้งเจ้า ปูน้องก้อยได้ขนมถุงใหญ่เจ้า
ได้นะ
ไปมาฝากบ่ตี
อ๋อ เนาะ
เดี๋ยวว่าได้ขนมถุงใหญ่กัน
เดี๋ยวเอาเนี่ยดีกว่า
เอาใกล้แล้ววันนี้เนาะเดี๋ยวอีก
อีกนิด
ไพ่หนึ่ง
โอ้
อ๋อเบิ่งสดๆคักๆร้อนๆก่อน
ตรงกลางได้สาวยัง นี่ว่าเปิ้ลจะรู้บอก
อืม
เราไปหาแกทางลิ้น
น้องเงือง
ทางนี้บ่
มามามา มารถสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่
ได้บ่เสียง
ใช่นะ
เฮ็ด
บ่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 ติด
บุติดเนาะ
เป็นลม
เร็วเร็วเร็ว
เอาอาจารย์เอาตะเบิกเจ้า
อ่ะหนึ่งสอง
มียังก่อน
เก็บตะบัน ก่อนคือ
เอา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 บุญเอาเอาบุญเอา
มองมองข้างนี้มองข้างนี้กัน
อืม
เอา เอาชุดเลย เอาแบบ
โอ้ เสร็จแล้วมื้อนี้เนาะเชือกดึงไว้กับบ่อยู่มื้อนี้
ตายตายบัดนี้
อืม
ตายทางนี้บ่บุญแล้วคือ นี่แท้นี่
ไม่ตอบมาทางนี้น่ะ
ไม่ตอบรับก็ได้
อ๋อโจ้เนาะโอ้
อ่าแท้
ผ้ากระผลมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ดึงดึง ดึงให้มันพ้นให้พ้นนะ
ทางลุงมาเฮ็ดเฮ็ดอย่างแจ่มเลยทั้งน้องเคยเฮ็ดคนละเรื่องเลย
เนาะ
ลูกก็ต้อง
ลุงลุงกับน้องเคยบาทนี่
น้องเคยเด้เฮ็ดอย่างงามลุงเฮ็ดแว่นแว่นลุงเฮ็ดได้อย่างงามน้องเคยเฮ็ดรถตวงเตี้ยงไปชื่อ
บ่เชียง
ใช่
ให้ลำนาลูกเนาะ
ไม่
โอ้ไม่เลยมันเปียกอยู่อะ
บ่เอานี่ก็ไม่ได้บ่บุญเด้
เจ้าจะเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวนี้น้องนุ่ยเฮ็ดเจ้าจะเป็นเรื่องเป็นเล่าวอีกเนี่ย
เอาเราว่าอยู่เอาเขาเฮ็ดอีดีได้เหรอวานนี่เรา
น้องนุ้ยเนาะอ๋ออันตรายเด้คนตรงชับมันนั่นน่ะ เด้อ
เขาเฮ็ดอีดีได้เหรอวะ
คือแล้วบ่จันคือแล้ว โดย
คักคักคัก เดี๋ยวมาสารวัตรเฮ็ดนี่บ่ค่อยผ่านไปเลยพี่น้อง
เว้าให้กำลังใจเราดีกว่าเราก่อนเนาะ
ว่าคาเส้นเส้นอยู่
เห็นว่าก็ได้
พ่อตัดรถนี่ติ
แม่เจ้า
โอ้โหลุงก็ไปชื่อนะ ฉันเลยคันว่าเดือดเดือดเดือดร้อนเจ้าของ ต่ำเกิน
มันแนวบ่เห็น
ก็ได้อยู่บ่บ่จันถ้าถ้าชูบ่บุญ
อ่าดูเนาะ
ถ้าชูแล้วมันสิน้ำ
กระเทิบเนาะพอดีอืม
บ่ต้องเอาจอทางขึ้นอีกเลย
โอ้ยติโอ้ยบ่คิดเบิ่งเพิ่นเห็นนักษาน้ำใจเพิ่นแน่ผู้เพิ่นเฮ็ดน่ะ
อืม
ตินั่นตินี่เจ้าน่ะ
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงติบ่ได้แม่นง่ายๆจักดิ
โอ้บ่ลีก็รอแต่สิจูดทางกันนี่ลีรอบ่ลีก็
โอ้โห
โอ้ยรอ เพิ่นเอาเหล็กไฟมาได้ใช้บ่นี่
บ่เชียงยืนให้กินนี่ <laughs> เช็คออกมาได้ใส่
เออไปเช็คเป่าจูดเก๊กเด้
ไปเข้า
อ่าโตมาเองเด้อเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย เออเด้ออ่ะสะเนาะอัน
เด้แอมตันเด้อ
สิได้ลาได้ได้บ่จันบัดนี้เด้ออัน ฝากบอกพี่น้องในอายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
สามสิบเอ็ดปีแล้ว
สามสิบเอ็ดปีแก่ไปหนึ่งปีอีกแล้วเนาะ
เท่าเท่าโอเค
เข้าไปหนึ่งปีโอ
โดย้
ยเข้าครับ
ปีนึง
เข้าไปหรือว่าแก่เนาะคันสิว่ากัน
โดย
สามสิบเอ็ดปีแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าอ่ะลงมาก่อนบัดนี้อืม
โอ้เดี๋ยวก็ต้องเทิมนี้เนาะ โอ้เนี่ย
<laughs> ใช่นะ
เนี่ยเป็นเดือนไปหน่อยเนาะ
นี่เป็นทอดเดือน
บ่
ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้
เจ้าช็อตก็ไม่ได้บ่บุญหาหาตัวอื่นช็อต
เออ
แต่ว่า งาไม้ตกมาบ่เห็นอย่างนั้นนี่นะ ใต้ต้นไม้
เนาะคักอยู่ดอกบรรยากาศอันนี้
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
โอ้มาเด้อเด้อพี่น้องฟ้าฝนบัดนี้เนาะ
โดย เอาไรบ่เชียงเอ้ย
โดยโดยไปซะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าผู้เชงสิขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องก่อนได้เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ลงมาเด้อลงมาเด้อ
อ่ามาโอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ยนะพี่น้องเนาะ มากับอ่าทำกลางสายฝนพี่น้องเนาะย้อนวันเกิดของทางบ่อจันทร์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แซงมาเป็นสะพานบุญในทางเอ้ยปานหิแล้วก็ทาง อ่าเมวิงคำพี่น้องเนาะอยู่ทาง ยู เอ หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเนาะบุญอันใดที่ผู้เสียงได้กระทำภายในมื้อนี้ก็ขอให้ฮอดในถึงทาง อ่าพี่สองท่านเนาะขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะทำการทำงานกับธุรกิจอ่าในตอนนี้ก็ขอให้รุ่งเรืองในการที่การงานตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะลากับภาพบรรยากาศภาพฝนตกพี่น้อย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี